สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะครูฝ้ายจะพานักเรียนทุกคนมาสัมผัสกับวัฒนธรรมและนาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือกันค่ะ ว่าแต่ชาวเหนือเนี่ยเขามีวัฒนธรรมกันเป็นแบบไหนกันนะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วัฒนธรรมภาคเหนือ หรือวัฒนธรรมไทยล้านนา เป็นภูมิภาคที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีคนไทยหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ และได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน คือ พม่าและลาว วัฒนธรรมภาคเหนือมีลักษณะดังนี้ 1. วัฒนธรรมทางสังคม คนในภาคเหนือจะอยู่กันแบบครอบครัว รักสงบ มีนิสัยอ่อนโยน เป็นมิตร จึงได้ชื่อว่าถิ่นไทยงาม วัฒนธรรมด้านที่อยู่อาศัย คนในภาคเหนือนิยมสร้างบ้านด้วยไม้ มุงด้วยกระเบื้องดินเผา แปะใบตองตึง มีไม้กาแลที่แกะสลักลวดลายสวยงาม ไขว้ที่หน้าจั่ว เป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือ 3. วัฒนธรรมด้านภาษา ภาคเหนือจะมีภาษาพูดและภาษาท้องถิ่นที่ใช้สื่อสารกันเรียกว่า ภาษาคำเมือง ซึ่งมีลักษณะเสียงที่ไพเราะ นุ่มนวล อ่อนหวาน แต่อาจมีสำเนียงแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น วัฒนธรรมด้านอาหาร ชาวล้านนานิยมรับประทานอาหารตามธรรมชาติ อาจเป็นผักป่า ผักข้างรั้วต่างๆ และรับประทานข้าวเหนียวเป็นหลัก รสชาติของอาหารจะมีรสเค็มนำเผ็ด นิยมแกงแบบน้ำขลุกขลิก ไม่ใช้กะทิเยอะเหมือนภาคกลาง การจัดจานอาหารจะใส่ในขันโตก ตัวอย่างอาหารภาคเหนือ เช่น แกงโฮะ แกงฮังเล แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง จิ้นส้ม เป็นต้นค่ะ 4. วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย การแต่งกายของชาวเหนือจะแตกต่างกันไปตามเชื้อชาติและกลุ่มชน ซึ่งมีลักษณะดังนี้ ผู้หญิงสวมเสื้อคอกลมหรือคอจีนแขนยาว ห่มสไบทับ และเกล้าผม สวมเครื่องประดับเงินหรือประดับทอง ผู้ชาย สวมเสื้อคอกลมหรือคอจีน สวมกางเกงป้ายหน้า มีผ้าคาดเอว ผ้าพาดบ่า หรือผ้าโพกศีรษะ หรือสวมเสื้อม่อฮ่อม สวมกางเกงสามส่วน มีผ้าคาดเอว และสวมเครื่องประดับเงินหรือประดับทอง ลักษณะเฉพาะของนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือ ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของหลายเชื้อชาติ เข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมของชาวเหนือ ทำให้ลักษณะของนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือมีความหลากหลาย ซึ่งวัฒนธรรมต่างๆ ยังส่งผลให้การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือ ส่วนใหญ่มีความอ่อนหวาน อ่อนช้อย เช่น ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนชมเดือน แต่มีบางการแสดงที่มีความสนุกสนาน คึกคัก เช่น การตีกลองสะบัดชัย บางการแสดงได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อย เช่น ฟ้อนกิงกาหลา ของชาวไทยใหญ่ ระบำเก็บใบชา ของชาวไทยภูเขา ลักษณะการแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง จะแต่งกายแบบวัฒนธรรมของชาวเหนือ และเหมาะสมกับลักษณะของการแสดง ทั้งนี้ครูก็จะขอยกตัวอย่างการแสดงของนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือมา 3 การแสดงด้วยกันนะคะ คือ 1. ฟ้อนเล็บ เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีความงดงามของภาคเหนือ ท่ารำกรีดกราย และลีลาการฟ้อนที่แสดงถึงความพร้อมเพรียงของผู้แสดง นิยมแสดงเป็นหมู่ การแต่งกาย สวมเสื้อแขนยาว นุ่งผ้าซิ่นมีเชิงยาวกรอมเท้า ห่มสไบ ผมเกล้าแบบผมมวยสูง ติดดอกไม้ ห้อยอุบะปล่อยชายลงข้างแก้ม สวมเล็บยาวที่นิ้วมือทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ โอกาสที่ใช้แสดง แสดงในงานมงคลและในโอกาสสำคัญ 2. ตีกลองสะบัดชัย เป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองของชาวล้านนา มีลีลาท่าทางโลดโผน และตีกลองด้วยลีลาท่าทางต่างๆ ซึ่งกลองสะบัดชัยประกอบด้วยกลองสองหน้าขนาดใหญ่1ลูก กลองขนาดเล็กหรือเรียกว่าลูกตุ๊บ 2-3 ลูก ลักษณะการตีกลองมีดังนี้ 1. ตีเรียกคน เช่น มีการประชุมกัน โดยตีจากจังหวะช้าและเร่งเร็วขึ้น 2. ตีบอกเหตุฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ ไล่ขโมย มีจังหวะเร่งเร็วติดๆกัน 3. ตีในงานบุญ มีจังหวะเร่งเร็วเสมอต้นเสมอปลาย การแต่งกาย ผู้แสดงใส่ชุดพื้นเมืองเหนือ โอกาสที่ใช้แสดง ปัจจุบันการตีกลองสะบัดชัยเป็นที่นิยม มีการแข่งขันกัน มีท่าทางใหม่ๆ เช่น การต่อตัว พ่นไฟ แปรขบวน จึงเป็นการแสดงที่เป็นมรดกและเอกลักษณ์ของภาคเหนือ 3. ฟ้อนผีมดผีเม็ง เป็นการแสดงนาฏศิลป์ที่แสดงถึงภูมิปัญญาทางด้านการรักษาโรค และยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงสร้างความสามัคคีในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการฟ้อนรำเพื่อสังเวยหรือแก้บนบรรพบุรุษที่รักษาอาการเจ็บป่วยของคนในชุมชน โดยผู้ฟ้อนจะสมมุติว่าตนเป็นร่างของผีบรรพบุรุษเข้ามาเพื่อปัดเป่ารักษาโรค การแต่งกาย เครื่องแต่งตัวนั้นมีผ้าสรง ผ้าพันหัว เสื้อแบบมอญ ผ้าพาดบ่า และอื่นๆ โอกาสที่ใช้แสดง นิยมทำกันระหว่างเดือน 8 ถึงเดือน 9 หรือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ซึ่งปัจจุบันได้เลือนหายไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีปฏิบัติต่ออยู่บ้างในชนบทของล้านนา เป็นจั่งใดกันบ้างคะเด็กๆ บอกเลยนะคะว่านาฏศิลป์ภาคเหนือนะไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหลายการแสดงมากมายเลยค่ะ ซึ่งในคลิปหน้านะคะ ต่อไปครูจะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับถิ่นฐานของการแสดงนาฏศิลป์ภาคกลางกันนะคะสำหรับคลิปนี้ครูฝ้ายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีเจ้า